มาโอเค มาเริ่มเลย อ่าเดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะครับจะจะมาพูดถึงตัวอ่า prediction market อ่าเรามาดูหน่อยว่า prediction market นี่คืออะไร อันนี้คือผู้เล่นของ prediction market นี่หลักๆจะมีอยู่ สาม ตัวที่ผมเห็นนะ คืออ่าหนึ่งเลย Polymarket สอง Kalshi อาจจะออกเสียงผิด แต่ก็น่าจะออกเสียงนี้แหละ Kalshi และสาม Limitless แล้วก็ส่วนมีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งมาใหม่คือ Opinion ของของ ซี ซี นะตัวนี้เป็น back แต่แต่ Opinion เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเข้ายากมากเลย มันต้องมี referral เลยลองเข้าดิ เผื่อเข้าได้ เคยเข้าไปหลายรอบแล้วเข้าไม่ได้ ลองเข้าดิโอเคเข้าไม่ได้ไปผ่านเลย ข้ามไป ก็มาดูที่ สาม ตัวนี้ฮะ Limitless Kalshi Polymarket รู้สึกว่า Kalshi นี่ เป็นคนไทยนี่จะ sign up ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจำกัดประเทศอยู่ เพราะเพราะไอ้ตัวนี้เวลา sign up มันต้องไปพูฟที่ address ซึ่งผมลองแล้ว มันมัน sign up ไม่ได้เลย ก็เลย ตัวนี้ก็คงต้องข้ามนะ ก็เหลือแค่ สอง ตัวคือ Polymarket กับ Limitless อ่ะไหนลองมาดูว่าตัวไหนเป็นผู้นำ ลองมาเข้าที่เว็บ Polymarket Analytics ลองมาดูว่าตัวไหนที่เป็นผู้นำอ่ะกดที่ Market ไป อ่ะโอเค จะเห็นเลยว่ากราฟ Polymarket เนี่ยคือนำโด่งเลย ดูจาก volume โดดมาก ส่วน Market อ่ะ Polymarket กับ Kalshi ที่จะใกล้เคียงกัน แต่แต่ยังไงอ่ะ ถ้าเรามองการเป็นผู้นำเนี่ยเราเราต้องดูที่ volume แล้วดูรายรายการ รายการส่วนใหญ่จะมีแต่ของ Polymarket ส่วน Limitless เนี่ยคือเหมือนเพิ่งเปิดนะ Limitless นี่เป็น back โดย Chainbase ก็ ผมลองเล่นแล้ว leverage นี่คือสภาพคล่องนี่ น้อยมากๆ แต่ Polymarket นี่ก็มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะ บางรายการนี่มัน spread มันห่าง นี่คือเป็นปัญหาของ ตลาด Prediction Market ตอนนี้มันยังใหม่มากๆ สภาพคล่องบางรายการนี่มันจะ spread ห่างอ่ะเดี๋ยวลองมาดู ลองดูว่า spread ห่างยังไง อ่ะมาดูรายการไหนดี อย่าง Polymarket นี่มันจะมีให้เรา สามารถแทง อ่ะ spot ที่เราเหมือนเราไปแทงบอลน่ะ มีทุกอย่าง ตั้งแต่มันการฟุตบอล เอ็ม เอฟ แอล บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ฟุตบอลนี่มีทุกคู่ ให้เลือกแทงอย่าง อย่างเมามัน มีทุกคู่อ่ะ จะเอาคู่ไหนอ่ะ มีหมด แล้วก็มีอะไรอ่ะ Finance อ่า Finance ก็นี่แหละ ให้เราแทง เช่น อ่ะ นี่รายการนี้ หุ้น NVIDIA จะ hit November ที่ราคาไหนบ้าง อ่ะ ลองลองเข้าเข้ามาดู นะ ฮิตคือ แตะที่ราคาไหนบ้างในพฤศจิกายน ลองมาดูนะว่าสภาพคล่อง มัน น้อยแค่ไหน อ่ะ ลองเข้าไปดู นี่ นี่ นี่เห็นยัง สภาพคล่องนี่อย่าง อย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ดอล <laughs> มาดูสภาพคล่อง นะมาดู อ่ะ ดูรายการนี้ โอ้โห ดูเลยสภาพคล่อง น้อยมากๆเนี่ย ปัญหาของ Prediction Market อ่ะ ลองมาดู อ่ะ มี Finance ไหมมี อ่ะ มีให้ มีให้เราแทง Earning ด้วย Earning เช่น งบ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า งบ Disney แล้วกัน งบมันจะ beat beat analysis หรือเปล่า ก็คือ ให้เราแทง yes yes คือ ก็งบก็คือตามที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ส่วน no ก็คือ อาจจะต่ำกว่าที่คาดการไว้ เห็นไหม อ่าอ่าลองดูที่สภาพคล่องดู เห็นไหมว่าสภาพคล่องมัน ดู spread ห่างไหมห่างสี่เซน ตรงนี้ราคาเก้าสิบเอ็ดนะ spread มันห่างกัน สี่เซน แล้วก็ดู ระยะ ซึ่งมันเป็นปัญหาของตลาดนี้ โอเคนะ แต่วันนี้เราจะมาเจาะถึง Polymarket ดีกว่า เพราะว่าตัวเนี้ย ตัว Founder เนี่ยเขาประกาศแล้วว่าจะมี AirDrop คิว หนึ่ง ปีหน้า ก็เลยน่าน่าสนใจไงว่า เราน่าจะมาลองทำ transaction ดูนะ เพราะว่าอาจจะมีได้ได้เงินฟรีจาก Polymarket ซึ่งซึ่งก็ไม่แน่นะว่ามันจะมี AirDrop หรือเปล่า แต่ก็ Founder คือเขาประกาศแล้วว่าจะว่าจะมีโทเค็นแน่ ๆ ของ Polymarket แต่วิธีการเข้าไปใช้งานเนี่ย ค่อนข้างยาก เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้โดยใช้เว็บไซต์ผ่านประเทศไทยอ่ะ มันไม่สามารถเล่นได้ เห็นไหมเนี่ยมันจะ เวลาเราจะแทงเนี่ย มันจะเขียนว่า unavailable ก็คือแทงไม่ได้ เพราะว่าเว็บไซต์ในไทยไม่รองรับอ๋อแล้วแล้ววิธีทำไงดี เราเราต้องเราก็ต้องใช้การมุดเข้าไป โดยใช้ วี พี เอ็น อ่ะเดี๋ยวผมลองลองเปิด วี พี เอ็น เลย ที่ผมใช้ก็คือใช้ของ NordVPN เราก็ตั้งค่าไปเลย ให้มันอยู่ที่เยอรมัน อ่ะ เราจะมุดเข้าไป ลองดูนะว่าไอคอนอะไรเปลี่ยนมั่ง นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมันเด้งมาเลยว่า deposit กับ buy yes ถ้าเกิดว่าเราไม่มุด วี พี เอ็น เข้าไปอ่ะ มันก็ไม่สามารถใช้งานได้ อ่าโอเค เรามาดูการฝากก่อน เราสามารถฝากอะไรได้บ้าง อ่าฝากด้วยบัตรเครดิตวีซ่า อันนี้ไม่รู้คืออะไร ฝากด้วย PayPal แต่ว่าวิธีที่เราฝากก็คือ transfer จากคริปโตนี่คือง่ายสุดแล้ว ยู เอส ดี ซี Coinbase ค่า fee ถูก วิธีฝากก็ copy address เข้าไปแล้วก็เข้าไปที่ wallet เราแล้วก็ส่งมาที่ address นี้ เงินเงินมันก็จะเข้าที่ portfolio โอเค ง่ายไหมล่ะ ง่ายมาก ๆ แล้ววิธีในการเข้ามาทำ transaction ก็คือ เราก็สามารถไปเล่น bet อะไรก็ได้ อาจจะ bet earning ก็ได้ อ่าดิสนีย์จะจะจะ beat earning หรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่า beat ก็เราแทง อ่า เราแทง yes ใช่ไหม จะแทงเท่าไหร่อ่ะ แทงหนึ่ง สิบ แทงสิบ สิบแชร์ อ๋อ เราเรา market เลย อ่าใช่ไหมแทงเท่าไหร่หนึ่ง แทงหนึ่งก็ ถ้าเกิดว่ามัน beat earning เราก็จะได้เงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเราได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า no ล่ะ ถ้าเราแทง no อ่ะ แทง no แทงหนึ่งจ่าย เจ็ดจุดหกเก้า แต่โอกาสที่มันจะเกิด no อ่ะ พอปมันน้อยไง ก็เหมือนเราเอาตังไปเอาไปเททิ้งอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าโอกาสที่มัน beat อ่ะ มัน มันสูงกว่า ถ้า no เหมือนเราแทงหวย ก็เหมือนเอาตังค์มาโยนทิ้ง โอเคเรามาดู มาดูคริปโต คริปโตก็ให้ทาย ราคา Ethereum จะฮิต เดือนพฤศจิกามีราคาไหนบ้าง ก็มีแทงหลายอันเลย ตอนนี้ราคา Ethereum เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ สามพันหกร้อย ใช่ไหม ก็จะแทงว่าจะฮิต สี่พัน ไหม ลองฮิตดูเลย สี่พัน อ่ะหรือลองแทงเล่นๆดู หนึ่งดอลฮิต สี่พัน ไหม เราแทงว่าฮิตเดียวนะ อ่ะลองดู ลองสาธิตดู แทงเลย หนึ่งดอลอ่ะอันนี้ Poly Polymarket นี่จะอยู่ใน on-chain ของ Polygon อ่ะลองแทงดู ตึง มา หนึ่งดอลอ่ะได้แล้ว แล้วก็ดูที่ portfolio ที่เราแทงไว้อ่ะยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น ขึ้นยังอ๋อยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเข้าใหม่ดิ โอเค ขึ้นแล้วตรงนี้ที่เราแทงเมื่อกี้ เป็นไงก็ง่ายๆเนาะ ก็ลองมาทำ transaction ดู เพื่อจะหวังลุ้นกับ AirDrop แต่แต่จริงๆเนี่ยที่ผมคาดการไว้ตามเกณฑ์น่ะ ผมคิดว่าเขาน่าจะแจกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ top user นะ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ top user นี่ก็ต้องทำ volume ประมาณ หนึ่งแสนดอลก็เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการปั่น volume ให้ดู โดยใช้การวาง แอล แอล พี เพื่อ earn earn reward ด้วย แล้วก็ปั่น volume ด้วย โอเค อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อน